ครับผมก็วันนี้นะครับผม เป็นวัน ที่เรามา meeting กันนะครับผม สำหรับ สมาชิกเพื่อนๆที่อยู่ โรงเรียนวัดบึงทองหลางนะครับผมรุ่นที่19นะครับม.3/4 นะครับ คือต่อไปก็จะเป็นรายการที่เราจะต้องแนะนำตัวกันให้รู้จัก คือผมก็เอยองซุนนะครับ ก็อยากแนะนำแต่ก็มีบางคนที่กลับไปแล้วนะครับผมคนแรกนะครับ คนแรกนะครับผม คนแรกครับแนะนำตัวหน่อยครับผม เปานะครับ
มึงถ่ายทำพี่อะไรมึงถ่ายทำสารคดีเนี่ย
ครับคนต่อไปครับผม ปิงนะครับ ด้านหลังครับผมด้านหลังครับคนต่อไปครับชื่ออะไรครับ
โจครับผม
โอนะครับวิรชัยพรหมโสภานะครับ อันนี้นะครับ
11กู
อะไรครับ
11
11ชื่ออะไรครับผม
กูต่อจากมึง
ชื่ออะไรครับผมขอชื่อด้วยครับ
สาคร
ยุทธนาสาครนะครับผม นี่คือสมาชิกเพื่อนๆเรานะครับ ต่อไปนะครับคนนี้นะครับทำรายการผีนะครับผม ชื่ออะไรครับผม ปี101นะครับแม่งอยู่บอปลาบอกอยู่101 <laughs> นะครับผม ต่อไปนะครับผม คนนี้นะครับใส่แว่นนะครับ ชื่ออะไรครับผม โอ้ยกลัวแสงแดดเป็นปอบเป็นปอบหรือเป็นอะไรครับผม ชื่ออะไรครับขอทราบชื่อด้วยครับขอทราบไม่ผ่านเราแอนนะนิพาอะไร นามสกุลอะไรวะ <laughs> กูลืม
มาไพบูลย์
นิพาไพบูลย์นะนี่นะ มึงคิดเหลือเกินเนี่ยนี่เป็นอะไรกันเนี่ยนี่เป็นอะไรกัน <laughs> มึงคิดเหลือเกิน ชื่ออะไรครับณัฐพล ยัดเนียมนะครับผมกูจำชื่อมึงได้นะครับ <laughs> นี่คนนี้นะครับสาวสวยเหมือนตุ๊กตา
เหมือนก็ตาลูกเทพครับ
ครับขอทราบชื่อด้วยครับโอม
มาเรียมค่ะ
โอ้ยนะโอ้โหแบบเหมือน
อะไรนะ เลียเหี้ย
<laughs> คนนี้นะครับผม ขวัญนะครับขวัญ คนนี้นะฮะ
น้องใหม่น้องใหม่
น้องใหม่ไม่ใหม่แล้วมั้ง ขอทราบชื่อด้วยจ้า
20 กว่าปีแล้ว
ครับผม ครับคนต่อไปครับอาจารย์นะคนนี้เป็นอาจารย์ด้วยโอ้ยคุณครูเพื่อนเรามีแต่คนมี
เป็นคุณครู
เป็นคุณครู ชื่ออะไรจ๊ะ
ศิวไลค่ะ
จ้าโอ้โหมีแต่คนมีฐานะ คนสุดท้ายเลยนี่คนสุดท้ายเลยนะจ๊ะ นี่คนนี้ง่วงนอนมากเลย
ของอะไร
คนนี้ง่วงนอนมากชื่ออะไรครับ โอ้ยอ้อมนะครับสรุปแล้วนะครับเพื่อนเราทุกคนนะครับ เรามีความผูกพันกันมา ในระดับเรียนมัธยม นะครับผม วันนี้ที่เรามาก็ เรามา meeting สังสรรค์ไม่ได้ต้องการมาเมาแต่ต้องการมาเพื่อที่จะพบปะกัน วิดีโอชุดนี้นะครับ ก็อยากทำให้ทุกคน จดจำ ในสิ่งที่เราเป็นเพื่อนกันนะครับผม แม้ว่าเราไม่ค่อยเจอกัน แต่วันนี้ถึงแม้บางคนจะต้อง นะครับ กลับบ้านไปก่อนเพราะไม่ต่างคนก็ต่างมีธุระทุกคนต้องมีครอบครัวเราเข้าใจ แต่วันนี้ เราภูมิใจที่สุดที่เราได้มาเจอกัน1 ปีจะมี1 ครั้ง ในการ meeting ครับ เอยองซุนนะครับก็ขอ จบการบันทึกวิดีโอเพียงเท่านี้นะครับ พวกเราจะต้องพบกันใหม่อย่างแน่นอนนะครับ ในโอกาสหน้า อาจจะ ไม่มีใครสัญญา แต่ตัวผมสัญญาได้ว่า เราทุกคน จะต้อง เจอกันอีก อย่างแน่นอน อย่างน้อยๆคลิปนี้ก็ฝากความคิดถึง แล้วก็ ให้เพื่อนออยพิทยาพรหมทองของเรา ได้รับทราบรับรู้ และเราก็เข้าใจ และเรา ก็มีความรู้สึก ว่าเพื่อนคนนี้อยู่กับเราและมีตติ้งกับเราเสมอขอจบการอัดวิดีโอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ